สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะพาเรามาเรียนเรื่องคำสรรพนามค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักก่อนค่ะว่าคำสรรพนามคืออะไรเนาะ คำสรรพนามคืออะไรนะคะ คำสรรพนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนคำนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ใช้เรียกแทนเพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำนามเดิมๆซ้ำๆค่ะทำให้ความหมายมันมีความสละสลวยยิ่งขึ้น นักเรียนก็จะเห็นเนาะ ครูขีดเส้นใต้คำว่าแทนคำนาม แทนคำนามแทนยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูตัวอย่างค่ะทุกคน ตัวอย่างเช่น วินวิน ผู้ชายคนนี้ชื่อวินวินนะคะ ถ้าเกิดว่าครูจะพูดถึงเขานะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น วินวินหล่อมาก วินวินยังน่ารัก และวินวินก็เก่งด้วย นักเรียนสังเกตดูค่ะว่าครูใช้คำว่าวินวินไปกี่ครั้ง ติ๊กตอก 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 หมดเวลานะคะ นักเรียนก็ดูนะคะ วินวิน1วินวิน2วินวิน3โอ้โห ครูใช้คำว่าวินวินเยอะมากนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดรู้สึกว่า โอ้ ถ้าเกิดครูจะพูดต่อไปแล้วครูก็ยังจะใช้คำว่าวิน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 อยู่นะคะ รู้สึกว่าข้อความมันก็จะดูไม่สละสลวยนะคะ เราก็เลยต้องมีคำนี้ค่ะ ที่ชื่อว่าคำสรรพนามมาใช้เรียกแทนนะคะ ตัวอย่างเช่น ครูเอาคำว่าเขามาแทนคำว่าวินวินนะคะ นักเรียนก็จะเห็นค่ะว่าคำว่าเขาเนี่ยมาแทนวินวิน เพราะฉะนั้นคำว่าเขาเนี่ยแหละค่ะ คือคำสรรพนามนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำสรรพนามมีอะไรบ้างเนาะคำสรรพนามเนี่ยจริงๆมีหลายชนิดนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องบุรุษสรรพนามนะคะทุกคน บุรุษสรรพนามนะคะ จากที่นักเรียนเห็นเนาะ ก็จะเห็นว่าบุรุษสรรพนามนะคะ มีอยู่3อันค่ะ ก็คือบุรุษที่1ใช้แทนผู้พูด ใช้แทนผู้พูดนะคะ บุรุษที่2แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ แทนผู้ที่เราพูดด้วยเนาะ และบุรุษที่3ค่ะ ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงแต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ มาดูอันแรกค่ะ บุรุษที่1นะคะ บุรุษที่1ก็คือแทนผู้พูด แทนผู้พูดคืออะไร ก็คือแทนตัวเองนั่นเองค่ะ เวลาเราจะแทนตัวเอง เราแทนตัวเองว่าอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น เรานะคะ เราจะแทนตัวเองว่าอะไรนะคะ เราก็จะแทนตัวเองว่าฉันก็ได้ เช่น ฉันชื่อเอเลน แบบนี้นะคะ เป็นต้น ถ้าเราไม่พูดคำว่าฉัน เราก็พูดคำอื่นได้ เช่น กระผม แทนตัวเองว่ากระผมก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราเป็นผู้ชายเนาะ คำว่าผมก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าก็ได้ หนูก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงเนาะผู้หญิงก็จะแทนตัวเองว่าดิฉันนะคะ หรือบางทีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเยอะๆก็อาจจะแทนว่าพวกเราได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าบุรุษที่1ดูง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้แทนตัวเองนั่นเองนะคะ เวลาเราจะพูดกับใครเราแทนตัวเองว่าอะไรนะคะ ก็คือบุรุษที่1นะคะ ง่ายๆเนาะทีนี้มาดูบุรุษที่2ค่ะทุกคน บุรุษที่2ก็คือใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย เวลาเราพูดกับคนอื่นเนี่ยเราเรียกเขายังไงนะคะ ก็คือบุรุษที่2เอง เช่นคนนี้นะคะ คนนี้เนาะคนนี้ พูดกับคนนี้นะคะ ตัวละครที่ชื่อมิคาสะเนาะคุยกับแอนนี่นะคะมิคาสะก็จะแทนแอนนี่ว่า เธอ เรียกคนที่เราพูดด้วยว่าเธอนะคะ หรือเรียกว่าคุณก็ได้เนาะหรือเรียกว่าท่านอย่างนี้นะคะ หรือถ้าสนิทกันก็สามารถเรียกว่าแกก็ได้เนาะอันนี้ในกรณีที่สนิทกันนะคะ อันนี้ก็คือบุรุษที่2นะคะ ดูง่ายๆเนาะเวลาเราคุยกับคนอื่น เราเรียกคนอื่นว่าอะไรนั่นแหละค่ะ ก็คือบุรุษที่2นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาดูบุรุษที่3บุรุษที่3คืออะไรนะคะ บุรุษที่3ก็คือใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึง เราพูดถึงคนอื่นนะคะ เราจะเรียกเขาว่าอะไร เช่น2คนนี้เนาะ แอนนี่กับมิคาสะเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ คุยกันเรื่องเอเลนนะคะ เวลาเขาเรียกเอเลนเขาเรียกว่าอะไรนะคะตัวอย่างเช่น เรียกว่าเขาก็ได้ หรือท่านก็ได้นะคะ หรือพวกเขา มัน พวกมันแบบนี้เป็นต้นนะคะเราก็จะเห็นเนาะ เวลาเราคุยกันเนี่ยเรากล่าวถึงใครนะคะ เราก็จะมีคำที่เอาไว้ใช้เรียกเนาะ
ค่ะจากที่เราดูตัวอย่างไปเนาะทีนี้ครูจะพาเรามาสรุปอีกรอบนึงนะคะ จากที่นักเรียนเห็นตัวอย่างก็จะเห็นว่าคำสรรพนามนะคะคำบุรุษสรรพนามเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3อันเนาะก็จะมีบุรุษที่1นะคะ แทนผู้พูด บุรุษที่2แทนผู้ที่เราพูดด้วย บุรุษที่3แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ บุรุษที่1นะคะ แทนผู้พูดก็คือแทนตัวเองเนาะเวลาเราแทนตัวเองเราสามารถแทนตัวเองว่าอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น ฉัน ดิฉัน ผม กระผม ข้าพเจ้า หนู หรือในกรณีที่เราเป็นพระสงฆ์เราก็สามารถแทนตัวเองว่าอาตมาได้นะคะแบบนี้เป็นต้นเนาะมาดูบุรุษที่2นะคะ บุรุษที่2ก็คือใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย เวลาเราพูดกับคนอื่นเราเรียกคนอื่นว่าอะไรนะคะ ก็คือบุรุษที่2นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น เธอ คุณ ท่าน แกนะคะ หรือในกรณีที่เป็นพระสงฆ์เนาะ พระสงฆ์ก็อาจจะเรียก คนที่มาทำบุญว่าโยมแบบนี้นะคะ มาดูอันสุดท้ายนะคะก็คือผู้ที่เรากล่าวถึง เวลาเราพูดถึงใครเนี่ยเราก็จะมีคำที่ไว้ใช้เรียกแทนเนาะ ตัวอย่างเช่น เขา พวกเขา มัน พวกมัน และอื่นๆนะคะ ที่ครูให้และอื่นๆ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าบุรุษที่2บางคำเนี่ยก็สามารถเป็นบุรุษที่3ได้ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกแยกบุรุษสรรพนามกันค่ะทุกคนบุรุษสรรพนามเราต้องดูก่อนเนาะ อันดับแรกเราต้องแยกก่อน บุรุษสรรพนามมีทั้งหมด3อันเนาะ ก็คืออันที่1แทนตัวเองนะคะ อันที่2เอาไว้แทนคนที่เราพูดด้วยนะคะ และอันที่3ก็คือเอาไว้แทนคนที่เรากล่าวถึงเนาะมาดูคำแรกค่ะ คำว่าฉัน เอาไว้แทนใครคะ คำว่าฉัน ลองทายสิคะ ให้เวลา3วิ <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกฉันก็คือเอาไว้แทนตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแทนตัวเองก็คือบุรุษสรรพนามที่1นั่นเองนะคะ เอามาดูคำว่าคุณค่ะ คำว่าคุณ คำว่าคุณแน่นอนว่าไม่แทนตัวเองนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นบุรุษที่เท่าไหร่เอ่ย ทายสิ บุรุษที่2นะคะ แต่คำว่าคุณเองก็สามารถบุรุษที่3ได้นะ ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ มาดูคำว่าเขาค่ะ คำว่าเขา แทนตัวเองได้ไหม ไม่ได้เนาะ เวลาเราพูดด้วยกัน2คนจะเรียกคนที่คุยด้วยว่าเขาก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นบุรุษที่3ค่ะทุกคน คำว่าเธอค่ะ คำว่าเธอเป็นบุรุษที่เท่าไหร่คะ เธอ บุรุษที่2นะคะ พวกเขาค่ะ พวกเขา แทนตัวเองไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นบุรุษที่3นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ กระผม กระผมเอาไว้แทนตัวเอง เพราะนั้นเป็นบุรุษที่1นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแบบทดสอบเนาะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ